สวัสดีค่ะมาพบกับช่องไข่มุกคิว Channel นะคะ วันนี้นะคะไข่มุกจะพาไปที่ไหนนะคะ ต้องรอติดตามชมนะคะ แล้วก็ ก่อนที่จะไปติดตามชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ไปกันเลย
ไปไหนนะ
บ่อปลาที่บ่อ
ไข่มุกปั่นจักรยานไปไหน ฮะ ไปบ่อปลา
โอ้โหปลานิล
อ่าตอนนี้ก็มาถึงบ่อแล้ว
ปลานิล
เตรียมลงจับปลากันนะคะ
ร้อนมากทุกคน
ดุเพียบเลย
ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็คือร้อนมากๆนะคะ เราต้องหลบในร่มก่อนนะคะ แต่ลมเย็นมากนะทุกคน
ดมอยู่บ้านป่ะ
ทำไรหนา
ให้ให้อาหารปลา เสร็จแล้วเราก็ดึงลี่ ตอนนี้เอาหลอกให้มันมาที่ลี่
พูดง่ายๆก็คือหลอกปลานะคะทุกคน
แผนการชั่วร้ายมาก
แผนการอันแยบยล ไม่เห็นตัวปลาเลยลบก่อน
ไม่เห็นครับ มันต้อง
ที่บันทึกวิดีโอมันอยู่ตรงไหนวะ
ดึงแล้ว ดึงแล้ว
ลงมาเร็ว ลงมาเร็ว
ดึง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  วิ่ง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 
เออนะโอเคไม่ไม่ไม่นู่นไปดึงตรงนู้นปล่อยปล่อยตรงนี้ที่ดึงให้
ไม่น่าพี่แล้วมั้ง ลุง
อ๋อเดี๋ยวนะ
จะได้ปลาอะไรมั่งเนาะ
เหมือนคนป่าเลย
อ่า
ไหวงั้นเลย
เอ๊ะที่แรกเราปลดตรงนู้นไหม ปลดดิ ปลดเอาปลดเลยโดนปลดเลยดึงขึ้นมาเลย ปลาอะไรขึ้นไปเนี่ย ฮะดึงดึงให้นะที่ปลดเชือกหมดไอ้แกะเชือกออก
แกะเชือกแล้วก็
เดี๋ยวดึงขึ้นบนเลยเด้อ
เอาขึ้นมา
ปลามันจะตายไหม เออแกะแกะเชือกเออแกะแล้วดึงขึ้นมา
มันอยู่ในน้ำมันก็ไม่ตาย
ระวังระวัง ระวังตัวนี้มันจะหล่นดึงไว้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 
อ่า วิดีโอมันก็ไม่ได้
มีมั้น่ะ
อ่าดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
เห็นนะคะ
มีปลามั้น่ะ
เนี่ยมันเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนพอก่อน
อืมเล็กมากก็ยังไม่เห็น
พอก่อนเดี๋ยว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 
มันไปสิ ตรงนี้อืมไปทุบยัง
ยังค่ะ กดปุ่มสีแดง
อะไรกันเนี่ยฮะ
อ่าไม่เวลาเอาเอาจับปลาจับปลาจับปลา
เราลงไปไม่ได้ยังเด็กเกินค่ะ
มึงไปเอาอะไรมาจับปลา
โอเคจะได้เยอะไหมคะ
ตัก แผลวันนี้มีแผลวะไม่ลงละ
อ้าวนางเอกตัวน้อยของ
อ่าดมดึงไว้ระวังปลามันจะพูดนะ
อ่ากำลังเดินมาแล้วค่ะนางเอกตัวน้อย
อ่ะเดี๋ยวค่ะเอาไปถือเอาไปถ่ายเอง
เดี๋ยวดูปลาก่อน
ไหนสวิง
ดูปลากัน
เอามาเดี๋ยวสวิงมาเอาแต่นั่นมา
อ้าวบอก
เอานั่นเลยนั่นแหละตัก
บอกให้เอาสวิงมาแต่ไม่มีเอาสวิงมา
เดี๋ยวสวิงมา หายเลย
โอ้ย
เออปลามันกินน้อย
โอ้ยปลานินแล้วปลาได้ปลานินอยู่
ปลาดุกนี่หมดละมั้งน่ะ โอ้ปลาโดดเต็มเลยค่ะ
โอ้ ปลาอะไรเนาะปลาอะไรเนาะ
ดึงไว้ตรงนั้นดึงไว้
โอ้ปลาดุก
โอ้ยปลานินปลาดุกก็ได้ปลาดุกเยอะอยู่
วูปลานิลเยอะมากเลย
โอ้ตัวใหญ่
ถ่ายคลิปต่อ
ถ่ายคลิปต่อ เดี๋ยวเติมภาพก่อน
นี่นะคะนางเอกนางเอกตัวน้อยของช่อง YouTube ไข่มุกค่ะ
เฮ้ย
น้องเน
โอ้
ย
โอ้ย
ได้เยอะแยะเลย้
โอ ยดูใกล้ๆหน่อยดู
โอ้ยปลานิน ปลานินโตแล้วนะ
เนี่ยเสียแรก เสียดายเนาะ
โอ้นะ
ไอ้ปลาดุกอะ ปลาดุกมาอย่างเยอะเลย
โอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่
กิน ไปแล้ว ภาพก่อน เดี๋ยว
ปลาโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์
ใครจะกินปลา
เอา
เดี๋ยวแฟน
เลยนี่
ไกลๆ
คลับรับไม่ได้
ใหญ่ขึ้นมา
เอาไกลๆ ไม่ได้ถ่ายไกลๆเอาไกลๆ
มันพร้อมออกสื่อเดี๋ยวแฟนคลับตกใจ
เอาไกลๆ
ลองลองมีตออยู่อะล้างตอไปดินี่ล้างตอโอ้มสองอันเลยเหรอ
ต่อต้องตูดนะ
ตออยู่ตรงตูด
จับเลยไหม
เจ็บดากมึงก็เด้อ
เออเอาใส่เลย
ต่อต้องตูดนะ
เอาใครใครจะกินอะไรจะผินจะกินปลาอะไรเลือกเอาเลย้
โอ ยปลาดุก
กินปลานิล
ดุกตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เอาปลานิลปลานิลเอาขึ้นมา
ปลานิลตัวหนึ่ง
เอาปลานินตัวใหญ่
เอาปลานิลมา
โอ้โหปลาดุกปลาดุก
ปลานิลตัวใหญ่เอาขึ้นมา เออตัวใหญ่ขึ้นมาเออ เดี๋ยวเย็นเอาใหม่งั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปยกรถก่อน
ๆจับปลาค่ะจับปลา
นี่เด็กก็อยากกินปลา
เอาปลานิลขึ้นมาก่อน ปลานิลกับปลาดุก
อยากกินปลาไหมคะ อยากกินมาม่ามากกว่าปลาอีกค่ะโบ
เดี๋ยว
โอ้ปลาตัวใหญ่
โอ้ย
ปลาดุกใหญ่มากเลย
ตกใจ
เอาไปตักให้
ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวดึงให้ ดึงเป็นแผลวะไม่อยากลงนะ
ค่ะ
อย่างอยู่ไอ้โดมสองคนนะไอ้โดมบนละ
เนี่ยเอาปลาดุกขึ้นมาก่อนไปเนี่ยปลาดุกเนี่ย กับปลานั่นเนอะปลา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 ขาวอ่ะ จะให้พี่สาวซะหน่อย
บ่นเลย
ฮะ
เออปลาดุกไปเลย
บ่นเลย
ถ้าอยู่กับมันสองคนนะ มันจะบอกว่าแม่ถ่ายทำไมเลยแล้วมั้ง
อ๋อ
อยู่กันสองคนนะ
เอา เอา เออเออ เออเอา
ตักกันม่วนขนาด
ขนาดเนาะ
วิธีเอาปลากิน
เออปลาดุกปลาดุกตัวใหญ่ตัวเล็กไม่ต้อง
พี่ใบชูพี่ใบชู
ของคนชนบท
พี่ใบชูปลาด้วยพี่ใบ
เดี๋ยวยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลาเลย ปลาปลาสวายมีใครกินไหม เอาเปล่าปลาสวาย
ปลาสวายไม่เอาเอาปลานิลค่ะ
เอาเอาปลานิลเอาปลานิลเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นกู้ใหม่เดี๋ยว
เอาให้เอา เอาสวายให้มีสักตัวสองตัว
ชูปลา
อุ้ยไอ้นั่นปลา
จะไปทำ
อืม
ดุกกับตัวท้องเบลอเลย
ชูปลาหน่อย
จะไปทำแดดเดียว
ปลานิลปลานิล
ปลานิล
นั่นน่ะปลาดุกอ่ะนั่นน่ะน่ะหงายท้องอยู่น่ะ
ปลานิ่มดู
หรือปลาอะไรวะปลาสวาย
อ๋อปลาดุกอ่ะปลานิลขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปยกรถ
ปลานิลปลานิล
ไม่เย็นไป
สวาย ปลาขาวๆน่ะปลาขาวอะ
สวายเหรอ
ปลาขาวเอา ปลาปลาสวายยังไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเที่ยวเที่ยวหลังตอนเย็นๆขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเหรอเออ
ขึ้นมาละสองตัว
มาดูเด็กกินมาม่า
ไอไอ เออ
สอบเลยฮะ
นึกชื่อไม่ออกอีกโดมโดมดึงดึงตรงนั้นขึ้นตรงตีนน่ะ
ชื่อไม่ออก
เอ
ชื่อเดิม
อ
นึกชื่อไม่ออกว่างั้นนะแม่
ไม่ได้มานาน
เออน่ะเอา
นี่ก็ไม่ได้มานาน
เอาไปเอา
โอ้พี่ไบร์ทปลาอะไรนะ
ปลานิล
เอา
โอ้โหเหมาะละ
เอา ตัวเล็กไม่ต้องเอาตัวตัวใหญ่ๆดูที่ใบนี่มีไหมเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
ต้องถ่ายตอน เยอะๆ
เออ โอ้ปลานิลมันไข่ไม่ใช่น้อยเลย
ฮะในบ่อยังเหลือเยอะไหม
อะไรนะ
ในบ่อยังเหลือเยอะไหมคะ
ปลาน้อยเออน้อยเอาตัวใหญ่
โอ้ยในบ่อเยอะแยะ ปล่อยเป็นหมื่นหมื่นตัว
เอาเอาเอาดุกขึ้นมาก่อน
นี่ ปลาดุกตัวใหญ่มาก
เอาใครจะเอา
ไปจ้าไปไหน
เดี๋ยวเย็นดึงหน่อยนะ ปลาขาวอ่ะปลาขาวเอาเนอะปลาขาวอ่ะโอ้ปลาดุกไม่มีแล้วเมื่อกี้ปลาดุกมาอย่างเยอะเลย
ลงสตอรี่
กระดูกหายหมดเลย
เอาพากินไหมคะ
เลยลูก
ไอ้กระดี่หรือปลาไอ้ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาอะไรนะ
ดุกมีไหมปลาสลิด เดี๋ยวดิ
อ่าอันนี้เซลฟี่นะคะ
เอาหินขึ้นมาก่อนด้วย เอาหิน
ดมนั่งเหนือย่อยจอนเรา
น่ะปลากด ปลากดวันเห็นไหม
เออปรากฏอยากกินเอาไป
มาม่า
เออเอาหินขึ้นมาก่อน
ปรากฏว่าเป็นป่า
ปรากฏอ่ะ
ยำ
หมดยังเอาปลาดุกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ
หัวจิ้มแล้วได้ภาพเด็ดๆเลยล่ะ
ปรากฏ
อันยำ
เหนียวจับเลย
หัวทิมหน่อยร้อยล้านวิว
เนี่ยจับเลย
จับมา ระวังนะ
จับเป็นป่ะป้า
หัวทิมหน่อยร้อยล้านวิวนะ
ก็ไม่เป็น
มาชิมหน่อยโอ้โหลานร้อนเลยเหมือนมดอ่ะ
หัวจิ้มหน่อยเดี๋ยวให้ล้านวิว
ตก ดันเข้าไปก่อน
นี่อันนี้ปลาดุก
ดันเข้าไปก่อนเออ
อันนี้ปลาดุก หักเลย
อ้าว เป็นอะไรกันคะสองคนเนี่ยเขาจับปลากันเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ยกินมาม่า
ไปตรง โน่นก่อนเลยป่ะเดี๋ยวตามไป่
แม อร่อยจริงเลยหมอ
เชือก ขับไปก่อนเลย
ยำยำ
เข้าตรงไฟฟ้าแหละบ้านไอเดือนแหละ
ยำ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 
ไปถึงก่อนก็ถอดเพลาเลยเด้อถอดเพลารอเลยเด้อ หมดยังฮะ หมดยัง
ฮะ
เออหมดแล้วพอ
มา
เดี๋ยวนะ
มีปลาขาวด้วย
ยำยำ ยำยำ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
มาอะไร
ตัวใหญ่ใหญ่
เออเอาเลย
เยอะ
ป่ามันคือน้อยอยู่
อุ้ยร้อน
ดึงไปดึงไป
แต่ลมมันยังพัดแล้วเนี่ยอืม
เออดึงไปดึงไป เออเออเออดึงนี่ไป อยากไม่จ่ายด้วย
อ้าว เอาปลาเสร็จแล้ว
ปลานิน
เออนี่นี่นี่ดึงไป
ทีนี้ก็เอาลี่ลงไปวางเหมือนเดิม เอาไว้จับใหม่
เออดึงไปดึงไปดึงไป ดึงไปดึงไป
ยำยำ
โทษโทษดึงนิ้วไว้ก่อนเลยพอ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 
ยำ อะไรอะไรอะไร
อันนี้มึงจะมายุ่งอะไรกับเขาเนี่ยเหรอ
อะไรเหรอ
ไอตัวนี้มาไงครับ มันเชิญจับปลาเหรอคะ
เดินเดินคล้องกัน เบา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 เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวโทษเอาไปคล้องนู่นไปเลย
ฟักเลย ที่วางไว้นี่
ดึงเอาไปคล้องนู่นเลย ไป ไปไป
บังลมให้เนยก่อน
เออไป ดึงไปดึงคู่กันไปเลยดึงคู่กันไปเลย
ลมพัดรีปิวใส่
ดึงไป อีกดึงไปอ่ะดึงนี่ไปดึงนี่ไปนั่นไม่ดึงไม่ไปแล้วเออดึงนี่ไปดึงไป
ทำไมมันหนา
นี่
อีกอีกอีก
ทำไมมันหนา
เออ
ไม่รู้
นางเอกของช่องค่ะ
ไม่ไป จะกินเหรอ
ลูกให้ประเด็นไง
ไปยกใส่รถเลย
มาจับปลาดุก
ขอบคุณมูนะ
ยกรถอ่ะ ตูดน้อยใครวะเนี่ย
มาจับปลาปลาดุกตัวใหญ่ให้ดูหน่อยดิ
ตูดน้อยใครวะเนี่ยมีล่มน้อยด้วยแม่
ฮะ ไม่
น่าดูเลย
จักรยานใหม่
มาจับปลาตัวตัวใหญ่ให้ดูหน่อยดิปลาดุกอะ
แม่ไปบ้าน
ตัวใหญ่มั้ง
เออเออ พี่ไข่มุกไปยกรถลูกเดี๋ยวพี่
อือหื อ อ่า จับบ่ได้แก
มันเหนื่อย
นี่บอก นี่ไอ้เนยบอกไปไปบ้านพี่ไข่มุกไหมวะ
โอ้มาถังมา
<laughs>
เลย ไป
ครับ
อันนี้ไปเออเออ
เออดูคู่
ไปไปนั้นได้ไปยัง เฮ้ยเฮ้ยจับจับจับเอา เอาในท้อง
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
เอาสวายไม่เอาแกเออเอาไปตรงนั้นก่อน
ไหนจับปลาดุกดิ
โอ้
ตัวใหญ่มั้ง
จะไปจับได้หรือมั้ง
โอ้ มาแล้วไปจับปลาที่บ่อกลับมาแล้วค่ะ ปลาไปเก็บ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย